คือมันปัญหาก็คือมันมันยังไม่เคยมีใครได้ไป
ผม หมา
แล้วก็ในไลน์กลุ่มเนี่ยจะรู้กันก็คือ พระป๋องเนี่ยเข้ามาบอกในไลน์กลุ่ม
วันนั้นคอปโชว์แล้ว
เพราะในไลน์กลุ่มเนี่ยเขาจะรู้ว่าพระป๋องเนี่ยมาวันที่อัดรายการพอดี
ใช่ค่ะ
ใช่ได้ไป
ก็คือมาในวันที่อัดรายการแล้วเราก็ถวายไปไม่ได้เช่าหรอก
ใช่ ได้ไปก่อน
เราถวายไปมาสององค์ ถวายไปองค์ละดอก
ครับ
จะให้เงินนั่นแหละ แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้เอาตังค์
ครับ ครับ
เพราะเห็นว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินอยู่
ค่ะ
พระพระที่มาด้วยกันกับพระป๋องเนี่ยเราก็เลยให้ไป
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยมีคนเป็นหนี้มาตั้งแต่ก่อนจะบวชพระ จนปัจจุบันนี้บวชพระก็ยังไม่เอาเงินมาคืนเลยอาจารย์ฮาซิมัตใช้ได้ไหม
ครับ
บอก ผมพูดไปแล้วเหมือนโม้เอาไปลองดูดีกว่า อืมแล้วก็พอวันที่ออกรายการ พระป๋องเข้ามายืนยันเลยว่าคนที่ยืมเงินไป โทรศัพท์เอาเงินมาคืน
คือในวันนั้นนะวันที่ได้ตะกรุดด้วย
ใช่เป็นอะไรที่ ในไลน์กลุ่มรู้กันฮาซิมัตนี่เบอร์หนึ่งพิเศษนี่ถือว่าเป็นฮาซิมัตที่สร้างได้ยากมาก
คือบางคนก็กลัวโดนหมากัดหมาเลียเนี่ยอาจารย์ส่วนใหญ่นะ
ถ้าเราพกไว้ แล้วเรา ได้เงินคืนสักหมื่นหนึ่งคุ้มไหมถ้าเราพกไว้ แล้วเราไปทำธุรกิจสักตัวหนึ่งที่ได้กำไรสักแสนสองแสนคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้ม
ถ้าเราพกไว้ แล้วเราติดต่อทำการค้าสำเร็จเนี่ย คุ้มไหมกว่าเราจะโดนหมากัด กี่เดือนกี่ปี
อืม
บางคนไม่เคยโดนหมากัดเลยบางคน พกเอาไว้ แค่วันเดียวก็อย่างเพื่อนพระป๋องเนี่ย วันเดียวได้คืนแล้ว
ได้ละครึ่งวัน ใช่
อืมและที่สำคัญคือฮาซิมัตดอกพิเศษเนี่ยเป็นฮาซิมัตที่เสริมพลังงาน
วัตถุมงคลต่างๆ
วัตถุมงคลแล้วก็พลังงานธรรมชาติเข้าหาตัวแบบรุนแรง